อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
แนะนำแผนโค้ชฟรี Cesc Fàbregas โค้ช Link-up ที่กำลังเป็นกระแสในทุกวันนี้ครับทุกคนหลายคนขอเข้ามามากนะครับ หลังจากลงชมคลิปไฮไลท์ที่ผมเล่นโค้ช Cesc Fàbregas ไปนะครับ ยกเป็นหลุด ยกเป็นหลุดพี่เล่นแผนไหน พี่มีแผนแนะนำไหมนะครับ ก็ลองเอาไป adapt ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ส่วนตัวผมก็เอาเป็นแผนแนะนำแล้วกันไม่ได้บอกว่าดีที่สุด แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเข้ากับมือทุกคนที่สุดลองไป adapt ลองเอาไปใช้ดูเผื่อเข้ามือนะครับ แผนที่ผมใช้ก็จะเป็นแผนนี้เลยครับทุกคนนะ สี่ หนึ่ง สอง สี่ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ Position Game แบบนี้เลยนะครับ พี่พี่เล่นนักนักเตะ play style ไหนอะไรยังไงบ้าง ก่อนอื่นก่อนได้เลยคือ ดูเส้นแผนก่อนนะ อาจจะมีเบี้ยวๆบ้างนะทุกคน <laughs> พอดีว่าตาผมเอียงนะ ขนาดใส่แว่นแล้วนะ ยังรู้สึกว่าตาเอียงๆอยู่นะ นะ ก็จะปรับเองกับมือเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะนะครับ ก็แท็กติกนะครับ เดี๋ยวแท็กติกผมช่วยให้ช่วงท้ายๆคลิป แล้วก็ท้ายคลิปจะมีไฮไลท์ที่เล่นให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็มาดูกันก่อนเลยครับ นักเตะผมใช้เป็น play style ไหนบ้างนะครับ โดยนะครับ มาที่ผู้รักษาประตูนะครับ ถ้าแนะนำจริงๆนะ position ด้วยความที่หลังมันลอย อยากให้เล่นเป็น goal attacking มากกว่า แต่ถ้าเลือกได้แค่ตัวเดียว เลือกโกที่เพื่อนๆไว้ใจ เพื่อนๆที่คิดว่าเหนียวนะครับ หรือใช้งานแล้วรู้สึกว่าชอบนะครับ ก็ใช้ตัวนั้นเลยที่เพื่อนๆไว้ใจมากที่สุดนะ แต่ถ้าเชียร์ขอเป็น Goal Attacking ที่ออกมาตัดนะ Attacking Goalkeeper ที่ออกมาตัดเกมตัดบอลเพราะว่า Position หลังมันจะลอยนะ บางทีมันก็โดนสวนกลับมาเร็วหรือว่าโยนยกบอลหลุดเหมือนกันนะครับ ข้อเสียกันเลยนะครับผมนะ เซนเตอร์คู่หลังนะ ถ้าแนะนำแนะนำก็จะเป็น Build Up Destroy นะ ส่วนตัวก็จะใช้เป็นทางด้านเฟอร์ดินานด์ยืนคู่เนต้า ถ้าไม่มีจริงๆก็อาจจะใช้เป็น off style ยืนคู่ Destroy off style คู่ Build Up นะครับ แล้วก็ Build Up Build Up ถ้าแบบไม่มีจริงๆ แต่ Destroy Destroy ไม่แนะนำเลยนะครับ ส่วนตัวก็จะเล่นเป็น Build Up Destroy นะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างน้อยควรมีแบ็กเกมรับ หนึ่ง ตัวแล้วกัน ส่วนตัวในรหัสนี้มันไม่ค่อยมีแบ็กเกมรุกเดือดๆนะ อันนี้เป็นรหัสคนดูที่ผมยืม ไอ ดี มารีวิวซิโก้นะ ไม่ค่อยมีแบ็กบุกเดือดๆก็เลยไม่ค่อยได้เอามาใช้นะ แนะนำว่าอย่างน้อยควรมีแบ็กบุกสักตัวหนึ่งแล้วกัน เอามาเชื่อมเกมนะ เป็นแบ็กแบบ attacking full back แล้วก็ควรมีแบ็กเกมรับติดไว้สักตัวหนึ่งนะครับ ส่วนกลางรับนะครับ ถ้าไม่มี Anchor Man แบบนี้นะนะ แต่แนะนำแนะนำเป็น Anchor Man นะที่จ่ายบอลดีด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะเล่นเป็นบูสเกตนะอ่าก็จะเล่นเป็นพวก Destroy หรือ Orchestrator แต่แนะนำว่าตั้ง Defense ด้วยนะ แต่ส่วนตัวเล่นเป็น Anchor Man มันจะได้ไม่ต้องเสียการตั้งค่าตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็กลางตรงนี้ต้องเป็น play style นี้เท่านั้นก็คือ Orchestrator เพราะว่าเราต้อง Link-up นะครับ ก็ส่วนตัวใช้เป็นแฟรงกี้เดยองนะ อัพเป็นสาย Link-up นะครับ ตรงนี้ใช้เป็นพาตินี่นะ แนะนำว่าตรงนี้ใช้เป็น hole player นะ ถ้าไม่มีจริงๆ อาจจะเป็น off style หรือ creative playmaker แต่ถ้าเชียร์จริงๆเชียร์เป็น hole player นะครับ ส่วน สองตำแหน่งนี้นะครับ แนะนำว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งควรเป็น Deep Lying นะครับ อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็น Hole หรือ Off Style ก็ได้ หรือ Creative ก็ได้อะนะครับ แต่อย่างน้อยฝั่งใดฝั่งหนึ่งควรเป็น Deep Lying นะ อันนี้ผมจะใช้เป็น Deep Lying แล้วตัวนี้ใช้เป็น Off Style นะครับ กองหน้าก็ต้องเป็น Goal Poacher อย่างเดียวนะครับ ห้ามเป็น Play Style อื่นเลย เพราะว่าถ้าไม่ใช่ Goal Poacher มันจะลิงไม่ไม่ได้ link up นะ จะเป็นแผน link up นะ ผมไม่ได้ทำแผนที่ไม่ได้ link up มานะ ถ้าไม่ได้เป็น link up ก็เป็นแผน position ปกตินะ อันนี้ก็จะเป็นแผนเอาไว้ link up นะครับ นี่เลยแบบนี้นะ แท็กติกที่ผมตั้งนะครับ ผมก็จะอ่า link up ก็อย่าลืมนะ มาตั้ง link up กันแบบนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปเปิดตรงนี้ก็ย้ำนะ ถ้าจะ link up นักเตะต้องเป็นตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ Play Style ต้องเป็น All Chase แล้วก็ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ซี เอฟ ต้องเป็น Play Style Goal Poacher นะครับ ถึงจะสามารถลิงก์กันได้นะครับ แล้วก็แท็กติกที่ผมตั้งผมจะตั้งแบบนี้เลยนะทุกคนนี่หลายคนอาจจะงงเฮ้ยพี่ทำไมพี่ตั้งแบบนี้นะครับ มาอธิบายก่อน ตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้เล่นเป็นกลางรับ anchorman เหมือนผมอ่ะแนะนำว่าตั้ง defense อันนี้มันเหลือผมก็เลยไปตั้งให้ทางด้านลามินยาเมาที่เป็น off style เป็น anchoring จะได้ไม่ต้องหลุดตำแหน่งนะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่มีกลางรับ anchorman ก็ไปตั้ง defense ได้แบบตั้ง defense แบบเนี่ยยกตัวอย่างนะ สมมติว่าบูสเกตไม่ใช่ anchorman ก็ไปตั้ง defense แบบนี้ได้อ่านะนะครับผม แต่ส่วนตัวมันเป็น anchorman แล้วก็เลยมาตั้งอ่า anchoring ให้ทางด้านอ่าลามินยาเมานะ ส่วนกองหน้าผมแนะนำตั้ง สอง อันนี้เลยนะครับ ก็คือ anchoring คือไม่ให้หลุดตำแหน่งไม่ต้องฉีกออกปีก แล้วก็ counter target ห้อยรอสวนไว้ link up โดยเฉพาะเลยนะครับผมนะครับ แล้วพี่ทำไมแฟรงกี้เดยองพี่ตั้ง deep line ครับ ด้วยความ position หลังมันมันหลังมันลอยหลาย ๆช็อตผมรู้สึกว่าหลังผมมันใช้งานไม่พอนะ ผมก็เลยตั้งแฟรงกี้เดยอง deep line พอเป็น deep line แฟรงกี้เดยองอ่ะมันจะลงมาเป็นเซนเตอร์ตัวที่ สาม นะยืนแบบบางทีก็จะมายืนตรงนี้ บางทีก็รอซ้อนกองหลังหลาย ๆช็อตนะ พอซ้อนเสร็จเสร็จนะครับ เราดักบอลได้ทีมเราดักบอลได้แฟรงกี้เดยองมันจะรีบวิ่งกลับมาในพื้นที่ตัวเองตัวเองนะก็คือ DM พอพอจังหวะนั้นอ่ะ มันจะเปิดพื้นที่กว้างหลาย ๆช็อตจะเห็นแฟรงกี้เดในไฮไลท์ช่วงท้ายคลิปนะแฟรงกี้เดยองมันจะวิ่งมารับบอลแล้ว link up ได้เลยอ่ะเพราะว่าปกติอ่ะถ้าเราไม่ได้ตั้งอ่าอะไรวะ deep line อ่ะมันจะยืนอยู่ตรงนี้ พอเราดักบอลได้บางทีมันจะโดนตัวประกบประกบนะครับแฟรงกี้แต่พอเราตั้ง deep line แฟรงกี้มันจะลงมาซ้อน พอลงมาซ้อนเสร็จ สมมุติว่าตัวในแผงหลังเราดักได้แฟรงกี้มันจะรีบวิ่งกลับมาพื้นที่ตัวเองใช่ไหมปึ๊บมันจะมีเปิดพื้นที่กว้างให้แฟรงกี้รับบอลจากพวกกองหลังหรือตัวที่ดักได้หรือบางทีมันดักได้เองด้วยซ้ำนะในพื้นที่แนวหลัง เราก็สามารถ link up โยนบอลยาวไปให้อุสมานเดมเบเล่เลยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นภาพนะครับ ก็จะไปสามารถรับชมคลิปได้ในไฮไลท์ช่วงท้ายคลิปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเป็นแผนที่แนะนำนะ บางคนอาจจะเข้ามือบางคนอาจจะไม่เข้ามือ ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าเข้ามือเล่นแล้วมีความรู้สึกยังไง หรือมีแผนแนะนำก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ อันนี้ผมก็จะเป็นแผนที่ผมเอาไปเล่นกันมานะครับสำหรับ Possession Game Link Up Cesc Fàbregas นะครับ บอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะ เดี๋ยวตัดไปดูไฮไลท์คร่าวๆนะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ฝากกดติดตามไว้อยากให้รีวิวโค้ชไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรแนวทางการอัพตัวไหนคอมเมนต์กันมา เจอกันใหม่คลิปหน้าโค้ชไหนที่อยากให้รีวิวเป็นพิเศษ link up เป็นพิเศษคอมเมนต์กันมา เจอกันใหม่ฝากกดติดตามกันไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะบ๊ายบายครับขอบคุณครั ครับผมไปดูไฮไลท์กันเลย ไฮไลท์เล่นโค้ช Cesc Fàbregas link-up แฟรงกี้เดยองกับอุสมานเดมเบเล่นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์คร่าวๆนะแต่บอกไว้ก่อนนะ position ส่วนใหญ่จะเป็นแบบอ่าต่อบอลแบบภาคพื้นมากกว่านะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยในไฮไลท์ผมแม่ง link-up ติดบ่อยไงก็เลยแบบรู้สึกว่าเล่นสนุกบุกสบายดีก็เลยจะเป็นแบบไฮไลท์จะเป็น link-up จะเป็นส่วนใหญ่นะก็สมมติว่าเราตัดเกมได้นะครับในหลายๆช็อตเราก็จะสามารถโยนได้เนี่ยเห็นป่ะแฟรงกี้เดยองพอมันยืนแบบอย่างเงี้ยมันจะมีจังหวะยกให้บอลเพื่อนด้วยนะแต่บางเกมผมก็ไม่ได้ตั้งนะบอกกันตามตรงนะครับสำหรับ deep line นะก็จะตั้งเป็นบางเกมเท่านั้นแต่หลักๆผมจะตั้งนะครับสำหรับทางด้านแฟรงกี้เดยองเพราะว่าบางทีหลังมันลอยนะครับการช่วยเกมรับมันจะน้อยเนี่ยแฟรงกี้เราก็พยายามคุมพอดักได้นะครับเนี่ยมันจะมีจังหวะที่กองหน้าวิ่งแล้วนับหนึ่งในหนึ่งถึงสามในใจแล้วก็ยกมาแบบนี้ให้แฟรงกี้รับบอลมาใส่สกอร์แบบนี้ได้เลยครับทุกคนนะนะครับแท็กติกก็จะปรับเปลี่ยนไปเป็นบางเกมนะครับนี่นะครับคลึงบอลเป็นยกบอลเป็นนับจังหวะเป็นโยนแล้วหลุดแบบนี้ได้เลยครับสายฟรีใครที่แบบว่าชอบ link-up นะครับหรือใครที่แบบขึ้นเกมยากๆแบบ position นะครับ ผมว่ามาใช้โค้ชคนนี้โยนบอลมันๆแบบนี้ได้เลยครับทุกคนดูหลุดมาอีกแล้วแล้วก็ใส่สกอร์แบบนี้เลยครับฝั่งตรงข้ามนี่ถึงกับคุมหลังไม่เป็นเลยครับพอเจอ link-up โยนบอลเข้าไปครับเนี่ยเราครองบอลได้เรามีจังหวะเราก็ยกมาให้อุสมานเดมเบเล่แบบนี้นะครับช่วงท้ายคลิปก็จะมีการขึ้นเกมแบบการต่อบอลนะครับไม่ได้เป็น link-up นะครับนี่นะครับเนี่ยก็คือดักได้ปกตินะครับแล้วเราก็เนี่ยครับชิ่งขึ้นไปต่อบอลนะครับ position แล้วก็หลุดมาแบบนี้เราก็ใส่สกอร์แบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆที่ลองเอาแผนนี้ไปใช้งานแล้วหรือใช้งานอยู่ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าถูกใจหรือมีแผนไหนแนะนำก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกันไว้ด้วยอยากให้รีวิวคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตามการกดไลค์เจอกันใหม่นะครับวัยรุ่น bye bye ครับผมเจอกันใหม่ครับพี่ฮ่าว